วันนี้นะคะพี่พอลล่าค่ะเราจะมาแชร์เรื่องของกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ ที่เป็นที่นิยมมากไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของธุรกิจอาหารเสริมนะคะ กลุ่มธุรกิจความงาม หรือว่าเป็นกลุ่มประเภทธุรกิจอื่น ๆ ที่หยิบยกมาใช้ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ อันแรกนะคะเป็นในเรื่องของ Star Marketing นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยยังเป็นที่นิยมอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ โดยการนำดาราศิลปิน หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะที่มีผู้ติดตามในระดับหนึ่งนะคะ มาร่วมกิจกรรมกับแบรนด์นั้นๆ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของคลิปวิดีโอ การจัดกิจกรรมออนไลน์นะคะ หรือว่าจะเป็นในรูปแบบของการทำคอนเทนต์ในรูปแบบต่างๆนะคะ ซึ่งก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะคะ แล้วก็มีผลตอบรับที่ดีอยู่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งกลยุทธ์แรกนะคะ ก็คือ Star Marketing เนาะ อันที่สองนะคะ เป็นในเรื่องของกลยุทธ์รีวิวผู้ใช้จริงนะคะ เวลาที่เราขายสินค้าขายบริการต่างๆไปนะคะ ก็จะมีลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการไปนะคะ ก็จะมีความประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาหารเสริมสกินแคร์หรือกลุ่มธุรกิจความงามนะคะ ก็สามารถหยิบยกในส่วนของประเภทของธุรกิจนี้นะคะ เอาลูกค้าเนี่ยค่ะมาทำเป็นรีวิวผู้ใช้จริง อาจจะอยู่ในรูปแบบของคลิปวิดีโอ ภาพนิ่ง ข้อความเป็นตัวอักษรก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ยังใช้แล้วก็ได้ผลจริงอยู่นะคะ อันที่สามนะคะเป็นในส่วนของการทำ personal branding นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจความงามก็จะหยิบยกคุณหมอมาทำคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็น value content หรือว่า sale content นะคะ หรือว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจอาหารเสริมนะคะ ก็อาจจะเป็น personal brand เจ้าของ หรือว่าเป็นผู้บริหารในองค์กรนั้นๆนะคะ เอามาทำเล่าเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านช่องทาง Facebook ไอ จี หรือ TikTok ก็ตามนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าในตอนนี้เนี่ยก็จะมีคนมากมายเลยนะคะ ที่มาทำการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะคะ ก็วันนี้ก็เลยจะมาแชร์นะคะสามกลยุทธ์ทางการตลาด กลยุทธ์แรกนะคะ เป็นในส่วนของ Star Marketing กลยุทธ์ที่สองนะคะคือรีวิวผู้ใช้จริง แล้วก็กลยุทธ์ที่สามนะคะเป็น Personal Branding นะคะ บางธุรกิจอาจจะมีการ mix and match ระหว่างกลยุทธ์ที่หนึ่งกับสอง หรือหนึ่งกับสาม หรือสองกับสาม หรือประยุกต์กันทั้งสาม ในส่วนของกลยุทธ์เลยก็ได้นะคะ ในรูปแบบฉบับของเราเรามีให้ทั้งหมดสามกลยุทธ์นะคะนำไปใช้กันได้สำหรับธุรกิจของท่านด้วยนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจในเรื่องของการบริการต่างๆของเราก็สามารถสอบถามแล้วก็ประเมินค่าใช้จ่ายกับทางเจ้าหน้าที่ทาง inbox ได้เลยนะคะ มีเริ่มต้นตั้งแต่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็สอบถามแล้วก็ประเมินค่าใช้จ่ายความยากง่ายของเนื้องานนะคะ ของแต่ละงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปวิดีโอ การทำ motion นะคะ การทำเรื่องกลยุทธ์ทางการตลาดรวมถึงการวางแผนการตลาดทั้งหมดนะคะ ก็สอบถามแล้วก็ประเมินค่าใช้จ่ายกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้พี่พอลล่าต้องไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับท่านเจ้าของกิจการนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับทุกประเภทธุรกิจเลยนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ